เนี่ย โอ้ยเอาคนเดียว น่าจะนำมา
คุณก็บ่ยับมาเลยสิให้แต่เขายับหาเพิ่น เนาะพี่น้อง เอาไว้ตรงกลางนี่ ยับไปเอียงไปแต่ทาง
อ๋อขโมยอย่างเลยนะ
เวลาเรานั่งเอียง
อ๋อ
พี่น้องมา
มามามาทุกท่านทุกคน
หิวซุมื้อบ่มีดอกมื้อบ่หิว มา
สมปหน่อย ไปกันสมปหน่อย
มื้อนี้ จะเป็นคุณแจ๋วเฮ็ดกับข้าวได้กับข้าวมาพร้อมพี่น้อง ต้มจืดผักกาดดองใส่หมู
แซ่บใช่ปะ
อืม แซ่บแท้ว่ะ
บ่หน่อยไหม
ส้มปลาน้อยแซ่บบ่
อืม
ว้ายจะกินบ่เด้อ
อืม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  ขอมาขอมา
มาค่ะพี่น้อง มีส้มปลาน้อยพร้อมมื้อนี้
สมปหน่อยแต่แบบ มาครับมามา
เพิ่นว่ามาจากกาฬสินธุ์
อืม
แต่มะเขือพวงจักหน่อยนะส้มปลาน้อย
พยายามแล้วนะสมปหน่อย
ยอมเอาบ่
อืม ภาษาไทยเขาก็เรียกปลาจ้อมมันละ
เรามาจากกาฬสินธุ์พี่น้อง
ต้มจืดผักกาดดอง ใส่กับสมปหน่อยนี่ไปเข้ากันนะ
อืมคือแซ่บแท้ว่ะ
อืมเอามามา
อืม พี่น้องส้มปลาน้อยแซ่บๆ อืม
ครับแบบพี่กลับ
สมคำคุยเราอยู่ดอก
อืม
ก็บอกว่าแซ่บคักแล้ววะ ไม่อยู่แค่นี้เด้อบ่เอาแล้วเสียใจได้เจ้า แล้วว่า
เราว่า
อืม
ไทยบริวาร
ใช่บ่ได้ว่าเล่าว่า
อืม
แต่เล่าแล้วนะเอามาจากกาฬสินธุ์เนาะ
อืม เราว่า
เล่าว่า
แข็งแข็ง
จะกินมาแข่งกันหมดเด้อ
โอ้ฉันไม่กินได้ดอกฉันขอกินจังหน่อยนะ
เจ้าไว้ปีกมื้อเช้า
อืมกินหน่วยเดียวเท่านั้น
บอก
อืมอืมกินได้เดียว
อืม ครึ่งเขา ไม่ไปกินของเขา
กินทำไมดีกว่า
เขาหวง
ขึ้นหลับเนาะ
มาพี่น้อง <coughs> พี่น้องไม่หยังกินเนาะโอ้โหมันแสบปานนี้สิซื้อมาจากสองถุง
ตัว คือมันตรงเดียวว่าล่ะ
<laughs> มันบ่มีแล้วมันมีแค่นี้ว่าสิบ่เอาแล้วเราบอกว่าสิเสียใจเด้อเจ้าว่าซั่นเอาก็เอามา
ไปกินยังหรอ
<laughs>
อืม
แต่เขาหวงมาให้มันกินเขาสิกินนะ
กินแข่งกูเสียยังไงล่ะ
<laughs>
กระดัง
อืมกินพวงนั่งนะแต่ก็สิบ่กินแล้ว <laughs> เนาะโอ้ยสิบ่กินข้าวมื้อหม้อบ่ไปจอมแซ่บปานนี้
อืมตัว